เรื่องจริงผ่านจอ
เหตุการณ์ต่อไปนี้นะคะเกิดขึ้นที่เกสต์เฮาส์หลายแห่งในจังหวัดกระบี่นะคะ เมื่อโจรในคราบนักท่องเที่ยวได้ใช้กลอุบายเล่ห์เหลี่ยมบางอย่างทำให้นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติที่พักอยู่ตามเกสต์เฮาส์ต่างๆ ต้องสูญเสียทรัพย์สินไปเป็นจำนวนมาก และนี่คืออีกหนึ่งเรื่องจริงเตือนภัยที่คุณควรรู้เท่าทันค่ะ
คุณผู้ชมลองจับตาดูพฤติกรรมนักท่องเที่ยวรายนี้ให้ดีครับ
ตอนแรกผมเปิดไฟไว้ในโรงแรมเพราะว่าผมจะต้องดูกล้องก่อนนอนทุกคืนไง หรือว่าเวลาสะดุ้งตื่นมากลางดึกผมนอนอยู่บนดาดฟ้าใช่ไหม ถ้าสะดุ้งตื่นกลางดึกปุ๊บผมจะเปิดกล้องดูในโทรศัพท์
เช้าของวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาเจ้าของเกสต์เฮาส์แห่งหนึ่งในอำเภออ่าวนางจังหวัดกระบี่ได้รับแจ้งจากลูกค้าว่ามีทรัพย์สินสูญหาย และเมื่อตรวจสอบก็พบว่าทรัพย์สินภายในเกสต์เฮาส์ก็หายเช่นเดียวกันด้วย เจ้าของเกสต์เฮาส์จึงย้อนดูภาพจากกล้องวงจรปิด จนได้เห็นพฤติกรรมที่น่าสงสัยของลูกค้ารายหนึ่ง ซึ่งมีท่าทางที่น่าสงสัย และสวมหมวกปิดบังใบหน้าอยู่ตลอดเวลา จนมาถึงเวลาตีหนึ่งในช่วงที่ปลอดคน โจรในคราบลูกค้ารายนี้ทำการปิดไฟเพื่ออำพรางพฤติกรรมแล้วก็หยิบไม้กวาดดันกล้องวงจรปิดให้หันไปในทางที่มุมอับ แล้วก็ลงมือขโมยทรัพย์สิน
ตอนนี้ประมาณตีหนึ่งกว่าๆแต่ว่าผมไปดูกล้องวงจรปิดจากตำรวจท่องเที่ยวที่เขาให้ดูนะมันจะลากของออกจากโรงแรมผมออกไปทางเนี้ยตอนตีสาม ซึ่งมันจะใช้เวลาในเนี้ยประมาณชั่วโมงครึ่ง ส่วนของโรงแรมเนี่ยได้คอมพิวเตอร์ all in one ไปสองเครื่องมูลค่าก็ประมาณเกือบห้าหมื่น แล้วก็ของแขกของแขกนี่ได้ iPad iPad Air หนึ่งเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก Dell หนึ่งเครื่องแล้วก็กล้อง Nikon ดี ห้าสิบ หนึ่งตัว มูลค่าก็ประมาณเกือบ เจ็ดหมื่น ครับ
เมื่อผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พบว่าในเวลาไล่เลี่ยกันก็มีผู้เสียหายอีกรายหนึ่งเข้าแจ้งความโดนโจรขโมยทรัพย์สินภายในเกสต์เฮาส์เช่นเดียวกัน
ตอนเช้ามีลูกค้า รายแรกโทรมาแจ้งว่าให้ช่วยหาโน้ตบุ๊กให้หน่อย เราก็ตอนนั้นเราอยู่บ้านเราก็โทรมาแจ้งน้องที่อยู่โฮสเทลว่าให้ช่วยหาให้หน่อย น้องที่อยู่ก็บอกไม่เจอ แล้วลูกค้ารายที่สองก็โทรมาแจ้งว่าของในล็อกเกอร์ของเขาถูกขโมย เราก็บอกว่าอ้าวถูกขโมยได้ไง เขาบอกว่าเขาใช้กุญแจของเขาแต่ปรากฏว่ามันเป็นสลิง ซึ่งพอเปิดตู้ออกมาแล้วมันจะสามารถเอื้อมมือเข้าไปหยิบเอาของได้ เราก็เลยเอะใจว่าเอ๊ะทำไมมันเกิดขึ้นในคืนเดียวกันสองราย เราก็เลยดูวงจรปิดที่จากมือถือเราปรากฏว่ากล้องตัวที่อยู่เคาน์เตอร์ค่ะ มุมมันเปลี่ยนไป
หากเราสังเกตพฤติกรรมของคนร้ายทั้งสองเหตุการณ์ การลงมือเหมือนกัน แต่จะเป็นคนคนเดียวกันหรือไม่ เจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่แน่ใจนัก เพราะทั้งสองครั้งคนร้ายได้เปลี่ยนแปลงบุคลิกตัวเองทุกครั้งก่อนก่อเหตุ ซึ่งนี่อาจจะเป็นเล่ห์เหลี่ยม ที่คนร้ายใช้พรางตัวก็เป็นได้
เขามาในรูปแบบนักท่องเที่ยวมันก็ค่อนข้างที่จะระวังได้ยาก เราก็ต้อง safety ตัวเองไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดหรือคีย์การ์ดแล้วก็เอกสารลูกค้าค่ะ ถ้ายังไงก็สแกนเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ก็ก็จะดียิ่งขึ้นดีกว่าการก๊อปปี้ไว้เฉยๆ รวมถึง การดูลูกค้าถ้าเกิดไม่น่าไว้วางใจก็ปฏิเสธไม่ไม่รับลูกค้าได้ก็ก็จะดี
หากคุณผู้ชมผู้ใดตกเป็นผู้เสียหาย หรือมีเบาะแสของคนร้ายทั้งสองเหตุการณ์นี้ ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนจอขณะนี้ เพื่อเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่ตามจับคนร้ายมาลงโทษโดยเร็วที่สุดครับ
เห็นพฤติกรรมของโจรแสบรายนี้แล้วนะคะเราก็ควรช่วยกันเป็นหูเป็นตาและระมัดระวังมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะผู้ประกอบการเกสต์เฮาส์และโรงแรมต่างๆค่ะ